มีหกข้อง่ายๆที่แบบอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองลองแบบเช็คไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาร่วมเช็คภูมิไปพร้อมๆกัน
ซึ่งมันเป็นการรวบรวมจากแบบงานวิจัยหลายๆอย่างนะคะจนเขาสรุปออกมาว่าอย่างแรกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าคุณเนี่ยมีความเครียดหรือเปล่าหรือว่าเครียดประจำสม่ำเสมอหรือเปล่านะอะไรรู้ไหมคะเวลาเรามีความเครียดเนี่ยแน่นอนความเครียดหลั่งสารพิษอนุมูลอิสระ
โอ้ ค่ะ
สารพิษตัวนี้แหละค่ะมันจะไปทำลายระบบเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเพราะฉะนั้นคนที่เครียดสะสมจึงไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมแบบมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนทั่วไป
ค่ะ เหมือน
ข้อที่สองดีกว่าเป็นหวัดบ่อยนะคะใครวิจัยเขาทำนะคะว่าบ่อยเนี่ยคือไม่เกินสามครั้งให้ได้แค่สามครั้งต่อปีคุณเกินมากกว่านี้เนี่ยอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอกว่าคนอื่น
ค่ะ ต่อ ต่อ อ๋อ
จริงๆถ้าลองถ้าลองสังเกตนะคะง่ายๆมันเปรียบเสมือนกับเวลาเรามีภูมิคุ้มกันสมมติว่าเราเป็นหวัดหรือว่าติดเชื้อโควิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าคนพวกนี้ในระยะเวลาแบบ สองถึงสาม เดือนหลังจากที่เขาหายเขาจะมีภูมิคุ้มกันนะคะถ้าใครมีภูมิคุ้มกันแบบสามเดือนแล้วมาเป็นใหม่อย่างเงี้ยอนุโลมได้ก็คือปีละสามครั้ง
ค่ะ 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 อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ถ้ามากกว่านั้นแสดงว่าภูมิเราแบบเฮ้ยติดเชื้อแล้วยังใช่อย่างที่สามนะคะแผลหายช้า
มันตกเร็ว อ๋อ ค่ะ
แผลหายช้านี่อ่ะยกตัวอย่างเวลาเราโดนมีดบาด
ค่ะ
แผลร่างกายเราก็จะแบบล่างหลั่งพวกสารต่างๆมาแบบสมานแผล
ค่ะ
ทีนี้ถ้าใครแผลหายช้าแสดงว่าเชื้อโรคเนี่ยมันมีมากกว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรา
อ๋อค่ะ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นแผลหายช้าท่านอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีกว่าคนอื่นก็ได้นะคะอ่ะข้อสี่กันค่ะติดเชื้อบ่อยติดเชื้อบ่อยนี่คือบ่อยแค่ไหนเนาะเขาบอกว่าลองสังเกตง่ายๆถ้าในหนึ่งปีเนี่ยคุณแบบต้องกินยาฆ่าเชื้อค่ะมากกว่าสองครั้ง
อืมนะคะ ค่ะ ค่ะ อู้
อืมเขาบอกว่าถ้ามากกว่าสองครั้งเนี่ยแสดงว่าภูมิเราไม่ดีแล้วนอนหลับแบบเต็มที่แต่ตื่นมาก็ยังเหนื่อยนะคะมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าภูมิของคุณเนี่ยไม่แข็งแรงเราร่างกายเนี่ยพยายามจะแบบไปสร้างภูมิเอาพลังงานส่วนนี้ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคตลอดเวลาคุณก็จะรู้สึกเหนื่อยแม้จะนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เหมือนมันเหนื่อยข้างในใช่ไหมอ๋อ
ใช่แต่ก็จะรู้สึกแบบเพลียๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
และอย่างสุดท้ายค่ะข้อหกเนาะระบบทางเดินอาหารไม่ดีอย่างเช่นอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
ท้องผูกท้องอืดท้องเสียใครมีอาการพวกนี้แบบไม่เป็นปกตินะคะแสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณอาจจะไม่ดีเพราะบางคนบอกเฮ้ยไม่เป็นเลยสักข้อนึงอะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองดีมากหรือเปล่าภูมิเราแข็งแรงหรือเปล่านะคะก็ไม่เสมอไปนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยแค่คุณแบบกินของหวานนะคะมีงานวิจัยบอกว่าคุณกินน้ำตาลหนึ่งช้อนชานี่ภูมิคุ้มกันลดลงไป
มัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหกชั่วโมง
น้ำตาลเยอะภูมิคุ้มกันก็จะลดลงในช่วงเวลานั้น
ใช่ใช่ หรือว่าทานอาหารไม่ครบหมู่นอนหลับไม่เพียงพอนะช่วงเวลานั้นเนี่ยภูมิคุ้มกันของคุณไม่เต็มที่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมดูแลตัวเองแบบให้ครบถ้วนเพื่อเสริมภูมิของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ